เปิดประสบการณ์ผัดกะเพราแบบใหม่ ไม่ได้ใส่จานแต่ใส่ใจในทุกปิ่นโต อร่อยแบบไม่เกรงใจใคร สุพจน์จะพาไปชิมภายใน 3 2 1 ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำกระเพราปิ่นโตที่ไม่ได้มีดีแค่ผัดกระเพราร้านลับบรรยากาศดี ย่านตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลก จากบ้านไม้โบราณปรับปรุงตกแต่งสวยงาม ดื่มด่ำบรรยากาศแบบวินเทจ มีหลายมุมให้เลือกนั่ง จะสั่งกาแฟสด อ่านหนังสือ หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ก็สามารถใช้พื้นที่ร่วมกันได้ หรือจะหามุมถ่ายรูปเก๋ๆ จะนั่งทานกระเพราปิ่นโตก็คลาสสิกสุดๆ ร้านเปิดตั้งแต่ 4 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียว วันนี้สุพจน์มาช่วงกลางวัน ห้องปรับอากาศก็มีไว้บริการ พร้อมเมนูมีทั้งอาหารและบาร์เครื่องดื่ม สุพจน์มาจัดอาหารกลางวันแบบเบาๆ มีอะไรบ้าง ไปดู เมี่ยงหมู 3 ชั้น 3 ชั้นนึ่งหั่นชิ้นโต เสิร์ฟพร้อมผักกาดขาว เส้นหมี่ ราดด้วยน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานรสเด็ด ตักหมูใส่ผัก เส้นหมี่คำโต กรวบ สดชื่น กระเพรารวมหมูผัดแห้งแบบโบราณพริกแห้งใส่หมูสับ หมูกรอบ ซี่โครงอ่อนสันคอสไลด์แม่ได้ทุกหมูในจานเดียว
Wow.
คุ้มเสิร์ฟมาในปิ่นโตสุดคลาสสิก signature กะเพราเกี๊ยวกรอบหมูสับผัดกระเพราหมูสับแบบโบราณ ราดบนเกี๊ยวทอดมากรอบๆจะกับข้าวหรือกับแกล้มก็เข้ากันเข้ากัน อันนี้ห้ามพลาดปิดท้ายด้วยน้ำกุหลาบอัญชันโซดาซ่าเย็นสดชื่น พิกัดเดินทางบนถนนเอกาทศรสจากหน้าสนามกีฬากลางพิษณุโลก มุ่งหน้าสามแยกเต็งหนาม เลี้ยวขวาข้ามทางรถไฟ ตรงไปเลี้ยวซ้ายหน้าวัดมะขามเตี้ย ไปอีก 300 เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ ขอเวลาสักครู่ เรียบร้อย